สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
คนทั้งหมดที่ไม่ได้ใช้กัญชาเข้ามาหนุน คนใช้กัญชาแค่ สิบแปดจุดสามสาม ล้าน แต่คนสนับสนุนต้อง สามสิบสอง ล้าน แสดงว่าคนที่มาสนับสนุนมีทั้งคนเคยใช้และไม่เคยใช้แต่เห็นด้วย คนที่เคยใช้เขารู้อยู่แล้วครับ ว่ามันคืออะไร คนที่ไม่เคยใช้เนี่ยถูกป้อนข้อมูลปั่นข้อมูลในสงครามสื่อมวลชน และสงครามโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านแชร์ครับ
สิ่งที่จะพูดถึงก็คือว่าการวิจัยที่จะเกิดขึ้นกับภาคประชาชนเนี่ยค่ะท่านทำแล้วอย่าทิ้งอย่าขว้าง สิ่งที่ท่านมีประสบการณ์กับกัญชาทุกอย่างนะคะ ทางวิชาการเขาเรียกว่า อาร์ ทู อาร์ ก็คือ Routine to Research นะคะ สิ่งที่ท่านทำอยู่ประจำทุกวันนะคะ เอามาทำเป็นงานวิจัยได้นะคะ ผ่านเลยค่ะอาจารย์ค่ะเออเครื่องมือการวิจัยเนี่ยก็มีทั้งเชิงปริมาณคุณภาพ จะบอกว่าสมาคมนักวิจัยเนี่ยท่านใดที่ใช้กัญชาอยู่นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะทำให้งานของท่านเนี่ยบอกกับประชาชนเป็นสาธารณประโยชน์ สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกสมาคมนะคะสสมัครเข้ามาเลยนะคะ ติดต่อมาทางทางทางออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย พอมาเป็นสมาชิกเสร็จปุ๊บเนี่ยที่นี่ทั้งจะเชิงปริมาณเชิงคุณภาพเชิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตามตามรอบๆที่เขียนอยู่เนี่ยมีโค้ดให้นะคะ ดูแลให้ช่วยออกแนวคำสัมภาษณ์ให้ไม่ต้องห่วงว่าทำไม่ได้ผ่านเลยค่ะอาจารย์นะคะ อาจารย์จะให้ดูว่าในเรื่องของ learning pyramid เนี่ยอะไรสำคัญ ไอ้การบรรยายมาพูดกันอยู่เนี่ยนะคะได้ผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อาจารย์จะให้ดูตรงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมคะ discussion คือการอภิปรายตรงเนี้ย ได้ผลตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นะคะสิ่งที่สำคัญคือ practice doing คือการปฏิบัติเนี่ยนะคะสายเขียวทุกคนมีการปฏิบัติอาจจะไม่มีทฤษฎีมาก่อน มันได้การเรียนรู้ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สิ่งที่นอกนั้นก็เป็นเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นการปฏิบัติคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดซึ่งสามารถมาเป็นงานวิจัยได้นะคะผ่านเลยค่ะอาจารย์จะให้ดูว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศแรกที่ทำให้เกิด ยุคมืดของกัญชาเนี่ยคือประธานาธิบดีนิกสันที่หลอกเราว่ามันเป็นยาเสพติดร้ายแรงเนี่ยนะตอนนี้ปริญญาโทที่อเมริกาเรื่องสมุนไพรกัญชาเรียนกันอย่างแพร่หลายนะคะเนี่ยนะอาจารย์ก็เอามาให้ดูมีหลักฐาน ว่าตัวเองบอกชาวบ้านเขาว่าไม่ให้ไม่ให้ทำกัญชาแต่ตัวเองก็เปิดการศึกษาตรงนี้นะคะ ต่อเลยค่ะ เออนี่คือหัวใจวันนี้ค่ะ ที่ว่าทำไมมันถึงจะเกิดดุลยภาคนะคะดุลยภาคของภาครัฐกับภาคประชาชน ถ้าเรามองมุมกว้างเราไม่ลงรายละเอียดนะคะเรามีสิทธิมนุษยชนที่อาจารย์พูดแล้วนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาตัวเองไหมนะคะราคาเข้าถึงไหมนะคะ ปลูกในครัวเรือนได้ไหม เนี่ยมีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยรัฐบาลสร้างยังไง ในสภาได้แต่บ่นกันบอกว่าสังคมจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่เคยมองไปเลยว่าที่สังคมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เป็นความผิดของผู้ปกครองหรือเปล่าทำไมคุณไม่เอาหลักสูตรกัญชาศาสตร์เข้าไปให้มันเรียนกันอย่างทั่วถึงเรียนกันตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมเข้ามาให้มีความรู้นะคะแล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ถ่ายทอดกันปรากฏว่าคนที่ใช้กัญชาคือได้รับการถ่ายทอดเรียนรู้มาจากบรรพบุรุษสืบทอดกันมาใช่ไหมคะก็เป็นความรู้ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเรานะคะแต่ถามว่าถ้าเรามีสิทธิมนุษยชนตรงนี้ภาครัฐก็มีสิทธิ์ไหม ก็บอกว่าภาครัฐก็มีสิทธิ์นะคะอาจารย์เป็นกลาง สิ่งใดที่กระทบกับสาธารณชนภาครัฐมีสิทธิ์ที่จะปกครอง อันนี้คือหลักรัฐประศาสนศาสตร์ นะคะซึ่งเราไม่ใช่ว่าราษฎรนี่ไม่ใช่เป็นใหญ่ในแผ่นดินนะถ้ามันกระทบรวมๆแล้วมันเกิดอย่างนี้นะคะมันต้องมีต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างที่จะมาทำซึ่งภาครัฐก็มีสิทธิ์ในทางด้านการปกครองค่ะเขาเขาทำยังไงก็คือการกำหนดนโยบายกับกฎหมายคราวนี้อาจารย์ก็จะบอกบอกว่า ถ้าหากว่ากฎหมายไม่ผ่านล้มหมด ประชาชนจะทำยังไงวีวีฟังนะคะ คนที่ใช้กัญชาส่วนใหญ่จะอยู่ไม่เปิดเผยหรอกว่าฉันใช้กัญชา นะคะ เพราะฉะนั้นในทุกจังหวัดมีคนใช้กัญชา วีวีรวบรวมได้ ว่าใครบ้างในแต่ละจังหวัดไหนที่ใช้กัญชา ขอให้เขาลงสมัครสสค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่ารัฐบาลยุคหน้าเนี่ย จะยกมือให้เรา เราจะต้องเลือกพรรคที่มีนโยบายเรื่องกัญชาชัดเจน เป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองนักการเมืองที่มาสมัครเนี่ยทุกพื้นที่นะคะขอให้แสดงจุดยืนว่า คุณจะสนับสนุนกัญชาหรือคุณไม่สนับสนุน ขอสัญญาประชาคมออกมาก่อนก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือก นะคะ คราวนี้พอมาถึงเรื่องจะเลือกแล้วประชาชนก็แบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มเลือกกับกลุ่มไม่เลือกนะคะซึ่งประมาณไม่ได้ว่ามันคนละเท่าไหร่แต่สิ่งที่จะทำให้มันเกิดความถูกต้องคือเราต้องให้ความรู้ หน้าที่ของ เอ่อสมาคมนักวิจัยก็ทำวิจัยไปที่อาจารย์จะต้องยอมรับเพราะว่ารัฐบาลที่นี่เขาบอกเขาไม่ยอมรับ งานวิจัยของประเทศอื่นเพราะไม่ใช่ของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ต้องทำนะคะแต่หน้าที่ของภาคประชาชนนะคะผู้ประสานสิบทิศของเราคุณวีวีขออนุญาตแนะนำนิดนะคะยืนหน่อยนะคะ นะคะ <laughs> ก็จะเป็นผู้ที่คัดตัวว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีใคร ก็จะขอบอกว่าพรรคการเมืองใดที่สนใจและมีนโยบายชัดเจนเรื่องนี้ แจ้งมาเลยค่ะเราจะแนะนำตัวบุคคลให้แล้วเราจะเลือกพวกเขาเข้ามาเป็นตัวแทนของพวกเราที่จะผลักดันนโยบายให้ได้อันนี้คือแผนสำรองที่สองนะถ้าดันตรงนี้ไม่ผ่าน แต่อาทิตย์หน้าเอออาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราต้องดันกันต่อนะคะห้ามทิ้งนะคะ เ, เรื่องของกัญชาเนี่ยก็จะสอนกันผิดเยอะแยะมากเลยนะคะอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังให้ดูนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่พูดกันมาเยอะแยะแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ของกรมสุขภาพจิตของรัฐบาล ใช้กัญชาแล้วร่างกายเสื่อมโทรมนะคะไม่ขยันขันแข็งอาจารย์อยากจะให้แพลนกล้องไปดูนะคะใช้กัญชากันทุกคนเลยเนี่ย นะมันเสื่อมโทรมตรงไหนจะเห็นสวยสดงดงามหล่อกันนะคะแข็งแรงยิ้มนะคะอันที่สองร่าง ความจำเสื่อมไม่เห็นเสื่อมเลยนะคะ สมรรถภาพร่างกายลดลงเห็นนักกีฬาไมค์ไทสันก็ใช้นะคะ เเรื่องของการเป็นมะเร็งปอดนะคะก็ปรากฏว่ากัญชารักษามะเร็ง อย่างที่ประธานาธิบดีนิกสันให้ทำวิจัยแล้วปรากฏว่าผลวิจัยมันตีกลับนะคะกลายเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ ทำร้ายทารกในครรภ์เนี่ยอันนี้นะคะอันนี้ก็ยอมรับว่ายังไม่ต้อง ยอมรับในสิ่งที่เขาถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่ที่อาจารย์ยกประเด็นนี้ขึ้นมาคือจะบอกว่า เราเรียกร้องให้เขาจัดการความรู้ แต่ความรู้ที่เขาจัดการก็เป็นความรู้ ที่ไม่ได้ใช้กัญชา ห้ามใช้กัญชาเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นกลางในเรื่องของความรู้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทางสหพันธ์ภาคีเครือข่ายกัญชาภาคประชาชนคุณมีหน้าที่ต้องทำการศึกษาให้ประชาชนมีความรู้ทั่วประเทศ ว่าประโยชน์ของกัญชาคืออะไร ไม่ได้ ไม่ได้หาเสียงให้พรรคใดเลยให้ประชาชนมีความรู้แล้วให้เขาคิดกันเอาเองว่าเขาจะเลือกพรรคไหนผู้แทนคนไหน วีวีไปคิดการใหญ่เลยนะคะส่วนนักวิจัยก็เรื่องของนักวิจัยไปนะคะ มีอะไรหมดอีกไหมอาจารย์เดี๋ยวเหลืออีกสองแผ่นจะได้จบ <laughs> อาจารย์หมดแล้วยังคะ เอ่อ PowerPoint ของอาจารย์ ก็คงจะมีประเด็นนะคะที่ เราคงจะต้องได้พบกันอีก นะคะก็ ดิฉันเชื่อมั่นในปรัชญาว่าประชาชนเนี่ยไม่ใช่คนโง่รัฐบาลอย่าเป็นห่วงมากนักเลยว่าเราจะไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้นะคะ เราสามารถที่จะสอนให้ทุกคนเนี่ยนะไม่สามารถจะสอนให้รู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราสามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยคิดได้ด้วยตนเองค่ะว่าเราควรจะต้องเป็นไปยังไงนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่สู่เรื่องที่เราจะต้องเอามาคิดก็คือการละมาสูตรของพระพุทธเจ้านะคะซึ่งอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็เขียนไว้แล้วนะคะขออนุญาตอ่านแล้วก็จะได้จบเลยนะคะ ก็คือหนึ่งฟังกันมาอย่าได้เชื่อนะคะสองฟังกันทุกเมื่อก็เชื่อไม่ได้นะคะสามตื่นข่าวเปล่ามาก็อย่าเชื่อไป สี่อย่าไว้ใจแม้แต่ตำรา ห้าอย่าเชื่อเพราะเชื่อเอาเองเลย เอาเอาเองเช่นนะคะหกกะกะเนนหกคะเนนคาดคะเนไว้ล่วงหน้าเจ็ดเพราะนึกตึกตรองและตรวจตาแปดเพราะว่าต้องตามธรรมเนียมตน เก้าอย่าเชื่อเพราะว่าควรเชื่อเขานะคะที่อาจารย์พูดทั้งหมดยังไม่ต้องเชื่อไปคิดเอาเองนะคะ สิบครูเราแท้ๆมาแต่ต้น ก็อย่าเชื่อได้น้ำใจคนจงเชื่อผลเชื่อเหตุสังเกตเทิน เชื่อผลเชื่อเหตุสังเกตเทินคืออะไรคืองานวิจัยค่ะ วิจัยที่ท่านจะต้องไปสังเกตนะคะเหตุผลแล้วก็เอามาเขียนรายงานเป็นระบบ เป็นการทำงานเพื่อสาธารณะสร้างงานวิจัยของประเทศไทยนะคะ โดยสมาคมนักวิจัยเนี่ยสนับสนุนท่านอยู่แล้วนะคะมีการ peer peer review ตรวจนะคะทำมาตรฐานทุกอย่างแล้วก็พร้อมกับตีพิมพ์นะคะจะลงในฐานหนึ่งฐานสองอะไรก็แล้วแต่แต่ สมัยหน้านะคะอย่าลืมว่าเรามี สายเขียวลงสมัครรับเลือกตั้งทุกจังหวัด ถ้าได้ทุกเขตได้ยิ่งดีนะคะแล้วก็ทำให้ประชาชนคิดว่า เป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดกฎหมายนี้ไม่รอดในยุคนี้ยุคหน้าคนของเราต้องมีอยู่ในสภาสัญญาประชาคมที่คุณพูดเอาไว้ คุณจะต้องทำ นะคะแล้วก็พรรคใดที่ตอนนี้นะคะ ด่าว่ากัญชาหรือว่าไม่เห็นด้วยกับคุณประโยชน์ของมันเนี่ยก็คิดว่ายังกลับตัวทันอยู่นะคะแล้วก็หันกลับมามองว่าสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์กับประเทศไทยส่วนรวมเนี่ยมันคืออะไร ไม่ใช่เกิดประโยชน์กับกลุ่มคนนะคะหรือว่าให้คนอื่นนะคะที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยมาดึงเอาสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของประเทศไทยเรามีภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยซึ่งไม่มีใครเหมือนเรามี เอส เอ เอส ซึ่งไม่มีใครมีนะคะเรามีสายพันธุ์ดีสันติว่านะคะเรามี ที เอช ซี ที่นอกจากจะมึนเมาแล้วยังมีความฟิน มีความสุขมากกว่าพันธุ์อื่นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันนะคะก็ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะฮะท่านพันตำรวจโททิชาลักษณ์นะครับสำหรับการ สรุปให้ให้เห็นถึงโครงสร้างแล้วก็มีการพูดถึงสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะฮะที่จับองค์ความรู้นี้แล้วก็ผลักดัน
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง